จะเป็นยังไงถ้าเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่าสามารถเก็บของได้ไม่จำกัด
โอ้โหมีด้วยเหรอหอถุงใหม่อย่างนั้นเหรอ
เออไม่มีหรอก เอ็น เจ เพราะว่าในตอนเนี้ยเราอยู่ในเกมที่ไม่ใช่ เก้าสิบเก้า วันในป่าจริงๆนะนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นก็หมายความว่ามันก็มีจริงๆนะสิ
มันมีจริงๆแต่ว่าเป็นคนละเกมกันนะ เอ็น เจ
อย่างนี้นี่เองโอ้ยแต่ว่าตอนนี้ทำไมตรงนี้แถวนี้มันถึงได้อบอุ่นเหลือเกิน
เออเออเออคือว่าเกมนี้ไม่มีเซิร์ฟส่วนตัวนะก็เลยคนมาเต็มไปหมดเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เอาเป็นว่าในตอนนี้เราอยู่ในเกม เก้าสิบเก้า วัน mod นะเป็นเกมก๊อปปี้จากเกม เก้าสิบเก้า วันนั่นเอง
โอ้ยแล้วฉันอยากรู้อะว่าแบบว่าที่นี่มีอาชีพอะไรบ้างอะ
โอ้โหอยากรู้ใช่ไหมว่าเกมก๊อปแบบเนี้ยจะมีอาชีพอะไรมั่งนี่ดูเลย เอ็น เจ อาชีพเนี่ยมันมีอาชีพแปลกๆด้วยนะเห็นหรือเปล่า
โอ้โหเปิดมาปุ๊บนี่ฉันใส่อยู่คิงวอน
<laughs> มันคือตัวอะไรล่ะนะ เอ็น เจ แปลกชะมัดเลยอะ
อ้าวไม่รู้จักหรอ gangster bro
โอ้โหแก๊งสเตอร์เกิดมาพร้อมกับปืนก๊อกสิบเจ็ด
<laughs> ใช่แล้วบอกเลยว่าอาชีพนี้อย่างโหด
เธอจะเล่นอาชีพนั้นใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะเล่นไมค์ไทสัน
ไม้ไทสันโอ้โหยบอกสิว่าแปลว่าความสามารถคืออะไร
โอ้ความสามารถก็คือ right hook หมัดฮุกขวานั่นเอง
โอ้ <laughs> อย่างเจ๋งเลยอ่ะแล้วเจะนูบเล่นอาชีพอะไรอ่ะ
เจ้านูบเหมือนจะเป็นอ่าไม่เด็กสเตอร์ที่มีดาบคาตานะก็เป็นปีเตอร์ <laughs> ปีเตอร์
โอ้ยโอเคตื่นเต้นเพราะฉะนั้นอย่าช้าอยู่ใหญ่
เราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าเกมก๊อป mod อันเนี้ยจะมีอะไรกันบ้าง
โอเค ไปเลย let's go baby
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับโอเคในตอนนี้เราก็เข้ามาใน้เกมแล้ว
โอ
เอ็น เจ เดี๋ยวนะนี่มันเอ่อที่นี่
อะไรเนี่ย
<laughs> มันมีอะไรแปลกๆเต็มไปหมดด้วยฮะ
มีแต่ของที่มันไม่คุ้นตาทั้งนั้นเลยชิกกี้โดยเฉพาะเจ้านี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนเขาจะเขียนว่า generate full map โอ้โหเติม
โอ้
เก้าสิบเก้า Robux แล้วก็คือแคมป์ไฟเต็มเลยอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยโดยที่ไม่ต้องเปิดแคมป์ไฟนี่นะ
อ๋อลืมบอกไปอันนี้เป็นเกม Copy นะครับก็คือเป็นเกม Copy มาจากเกม เก้าสิบเก้า วันในป่านั่นเองเอาแหละ
ใช่แล้วแล้วพวกเราจะแค่จะลองเข้ามาเล่นดูซิว่าเกมพวกนี้เนี่ยมีอะไรให้เล่นบ้างอันดับแรกเลยคือนี่ถุง infinity บอกเลยว่าใส่ได้ไม่จำกัดใส่ทั้ง
เฮ้ย
map ยังไม่เป็นไร
เอาเฮ้ย เอ็น เจ เธอไปซื้อมาแล้วเหรอ
อ๋อใช่
<laughs> โอ้โหใช้ Robux แก้ปัญหาอีกแล้ว
แน่นอนแล้วก็มีนี่ดูปืนฉันซะก่อน
<laughs> โอ้ย
ดูดูดู
ก๊อกสิบเจ็ดปืนปืนแบบปืนจริงๆเลย
อือฮึพร้อมกับลูกกระสุนสามสิบนัด
ส่วนของฉันอะนะนี่มีนี่เห็นไหม
อะไรอ่ะ
อ่าอ่า right hook อ่ะหมัดฮุกขวาเนี่ย
อ๋อตกใจนึกว่าถืออะไรแล้วมันหาไม่เจอ
เออนี่ฉันสามารถต่อยได้อะฮุกเลยฮุกนี่
อย่างนี้นี่เองไม่ต้องใช้ของเฮ้ยแต่ว่ามันจะมืดแล้วไหมเนี่ยชิกกี้
โอ้งั้นเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนเลยอย่างแรก
โอเคมาลองเปิดกันดูดีกว่ามันจะเหมือนแค่ไหนกันเชียวโอ้
โอ้ยโหเดี๋ยวนะทำไมเราเฉาะไม้เร็วขนาดนี้เจ
โหไม้โตไวมากชิกกี้
โฉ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 โอ้โห นี่ขวานขั้นแรก
โอ้ฝนตกคือแรกเลยอย่างนั้นเลย
เร็วเกิน
เพราะทุกอย่างมันไวมันก็เลยผ่านไปไวเกินยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เองเดี๋ยวลองเติมแคมป์ก่อนนะปุ๊ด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 อ๋อมันจะเติมแคมป์แบบปกตินะ เอ็น เจ
อืมแคมป์ก็น่าจะหมดไวกว่าปกติด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยอุ้ยดูถุงของฉันสามารถใส่ได้ไม่จำกัดนี่มันดีจริงๆเลย
โหเก็บของได้ไม่จำกัดจริงเหรอ
ฉันว่าน่าจะใช่นะนี่ใส่มายังชิวๆเลยอะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยอะ
ว้า <laughs> ฟ้าผ่า
ยังไงก็ตามเนี่ยถุงเริ่มต้นของฉันปกติเนี่ยมันจะเป็นแค่ห้าใช่ไหมแต่อันนี้ถือได้สิบอันเลยอะ
โอ้สุดยอดจริงแจ๋วเฉาะไวขนาดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีเอ็นมีรถ engine รถมาเกิดแบบว่าตรง map แรกด้วย
จริงเหรอ
ใช่แล้วฉันเจอ engine รถอะ
สุดยอด
เดี๋ยวนะโอ้นี่หมัดฮุกขวาของฉันก็เจ๋งแจ๋วพอสมควร
อืมใกล้จะเต็มแล้วนะแคมมันก็มืดไวเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ฉันชอบการเฉาะแบบรวดเร็วมากเลย
โอ้ยเจอกล่องดำด้วยอะชิกกี้เปิดหน่อยเปิดหน่อยอุ้มฉันได้โอ้ยอาวุธเทคเป็นเลเซอร์
โอ้โหได้ปืนเลเซอร์จากกล่องดำเนี่ยนะ
ใช่แล้วโอ้คนมันดวงกำลังมาไงชิกกี้
โอ้ยตัดตัดไม้แบบมันมากตอนนี้โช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 โอ้โห
การตัดไม้ที่แบบไม่ลำบากใจอีกต่อไปว่าแต่ว่าจะไปหาไฟฉายจากตรงไหนหาไม่เจอเลยหอคอยอะ
เออนั่นสิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้ยฟ้าผ่าเขาให้
ด้านไหนขอดูของโต๊ะ craft หน่อยสิโอ้โหเหมือนโต๊ะ craft จะไม่ต้องอัปเกรดใน เอ็น เจ เราจะสามารถ craft ทุกอย่างได้ตั้งแต่โต๊ะ craft เลเวลแรกเลยอ่ะ
โอ้โหอย่างนี้ก็เจ๋งไปเลยนะสิ
ก็เจ๋งอยู่แต่ก็แปลกดีฉันว่า
โอ้ยฉันกลับก่อน นี่ชิกกี้นายเห็นฉันไหมอ่ะเห็นถุงเรืองแสงของฉัน
<laughs> โอ้โห เอ็น เจ เธอไม่ต้องใช้ไฟฉายแล้วมั้งแบบนั้นน่ะ
ใช่แล้วอยู่ไกลๆเนี่ยคือนายก็เห็นฉันแบบจากที่ไกลๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเห็นเธอลอยมาถ้าเป็นสีแดงนี่นึกว่ากระสือ
โอ้ใช่เลย
เอาแหละเดี๋ยวตัดไม้เติมแคมป์ไฟก่อนนะโอ้จริงๆโอ้แจ๋วแจ๋วเลยเลเวลอะไรแล้วอะแคมป์ไฟเรา
เต็มแล้วฉันเติมเมื่อกี้ เออเหมือนจะเป็นเลเวลห้านะชิกกี้
ชึบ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 โอ้โหจะเลเวลหกแล้วอีกนิดเดียว เอ็น เจ
โอ้ยนี่เรา craft ของอะไรได้เยอะกว่าที่คิดนะเนี่ยงั้นไปฟาร์ม
โอ้โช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 ตัดไม้อย่างรวดเร็ว
นี่คือแรกผ่านไปโหดมากโอ้ยเก้าสิบหกแล้วอีกนิดเดียวเอง
ปุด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 เต็มแล้วโอ้โหเติมแคมป์ยังไงเติมไวขนาดนี้
โอ้ย มันมีตอนกลางวันไหมอะทำไมกลางคืนมันนานนานขนาดนี้
นั่นสินะลอง craft เครื่องบอกเวลามาหน่อยดีกว่านั่นไงเจ้า noob craft มาแล้ว
พอดีเลย
อ๋อมีเวลาบอกอยู่แต่ว่าทำไมมันนานนานแปลกๆใช่ไหม
มันนานเหลือเกิน
เอ็นเจฉันเห็นกระสือกระสือสีขาว
กระสือฉันเองชิกกี้เดี๋ยวกินไส้ซะเลย
โอ้โหตลกชะมัดเลย
โอ้ยยังไม่ได้ลองใช้ปืนเลยว่าปืนฉันมันแรงแค่ไหนอ่ะ
โอ้จริงด้วยเดี๋ยวฉันขอลองต่อย
อุ้ยตกใจหมา
ฉันลองต่อยหมาก่อนนะโบ๊ะอุ้ยโอ้โหหมัดฉันหมัดเดียวถึงกับหมาน็อกเลย
เสียงอยากจะยิงประทัดให้ตายเหอะโอ้โหดูเสียงสิชิกกี้
เสียงปืน <laughs> ว่าทำไมเสียงปืนดังขนาดนั้น
เฮ้ยเสียงดังเกิน
ไหนเธอลองยิงให้ฉันฟังหน่อยสิ
มันมันเปลืองกระสุนนะชิกกี้รู้ไหมเนี่ย
ขอสักนัด
ตุ้งแจตุ้งแจ
โอ้แล้วบอกเปลืองกระสุนพอแล้วพอแล้วไหนเขาลองเปิดกล่องดูสิเธอลองเปิดกล่องปกติดูยังไงว่าเจอของดีหรือเปล่า
ตุ้งแจตุ้งแจตุ้งแจ ยังเลยอะฉันหากล่องไม่เจอ
โชว์อ๋อเหมือนว่ากล่องจะเป็นแบบว่าปกตินะไม่มีอะไร
โอ้ยเช้าแล้วฉันเจอศูนย์พยาบาลด้วยงั้นเดี๋ยวฉันแวะเก็บของแป๊บหนึ่งโอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นไก่กระโดดอยู่ข้างหลัง
เอ้า ฮะไก่เหรอ
ใช่ไก่
มีไก่ด้วยเหรอเอ็นเจ
ไก่สีส้ม
What อ๋อเดี๋ยวนะไก่สีส้มคุ้นๆ
ก็นายไงชิกกี้ <laughs> อุ้ยถังอุ้ยกล่องดำอีกแล้วชิกกี้ช่วยฉันด้วยจะมีตัวนั้นมากัดฉันใช่ไหม
เอไม่มีหรอกฉันต่อยหมดแล้วเอ็นเจ
มาดูกันป้า ได้คุณไหนโอ้ยชิกกี้เนี่ยบอกไม่มีไงโกหกกันนี่นะยิงประทัดใส่ดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวฉันต่อยให้อืมนี่โอ้โห
อุ้ยทำไมในวันที่คิวขนาดนั้นอ่ะ
เขาเรียกว่าหมัดขวาของไมค์ไทสัน
<laughs>
<laughs> นักมวยระดับโลกเลยนะ
เวอร์วังอลังการมาก
โอ้ยนี่ขนาดเธอเปิดกล่องดำไปแล้วฉันก็สามารถเปิดได้อยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยจริงเหรอ
โชเดโอ้โหได้โล่เป็นไงล่ะ
นี่ขโมยดวงฉันไปนี่นา
เอาละต่อยหมาทีเดียวตายเก่งเกิน
โหดร้ายมากเปิดมาตกใจเปิดแมปดีกว่าฉันกระสุนอันนี้ได้ไปแล้วเฮ้ยกล่องดำอีกแล้วอ่ะมีหมาหมาหยุดให้ฉันเปิดกล่องก่อนด้วยอ่ะขอบใจนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งป้าบได้โลเก็บเลยเก็บถังน้ำมันเยอะมากแต่ <laughs> เอ้ยจะดูมาช่วยไปดีอุ้ยแล้ว drop เนื้อเยอะเกินไหมนั่นตัวเดียวทำไมเยอะเนื้อเยอะขนาดนั้น
โอ้เดี๋ยวนะดูเหมือนฉันจะแลกของแปลกๆได้ด้วยโอ้
แลกอะไรอ่ะ
<laughs> ฉันเหมือนจะแลกสิ่งที่เรียกว่าก๊อกสิบเจ็ดมา เอ็นเจ
เดี๋ยวนะ <laughs> ปืนประทัดนี่นะ
ใช่แต่ว่าแลกมาแล้วมันไม่สามารถเก็บได้อะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เหมือนจะบั๊กแฮะ
หมดเลย
โอ้เดี๋ยวนะเก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว
โอ้ยทิกกี้ไหนนี่นะมันต้องมีกล่องดำอยู่ที่ไหนสักแห่งสิฉันว่าอุ้ยหิวมากตายแน่ฉัน
เอ็นเจฉันสงสัยอย่างหนึ่งอะ
อะไรอยู่
ที่แคมป์ตอนนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า โอ พี Chest Spawner ให้เปิดตรงที่จุดเกิดอะ
มันต้องเสียตั้งเก้าสิบเก้า Robux อะชิกกี้
ให้ฉันลองเปิดดูไหม
เอางั้นเหรอนายนายจะนายรวยขนาดนั้นเลยเหรอชิกกี้
เฮ้ยโอ้โหฉันก็พอมี Robux อยู่บ้าง
อ๋อโอเคงั้นก็แล้วแต่นายก็แล้วกันนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกันนะ
อุ้ยมืดแล้วแล้วไม่มีไม่มีสิ่งที่เรียกว่าไฟฉายเลยด้วย
ทางนี้โดนกวางไล่นี่นะ
ใช่แล้ว
ว่าแต่กวางในเกมนี้จะเหมือนกวางปกติหรือเปล่าอะ
อืมอาจจะเป็นกวาง speed ก็ได้นะ
เอาแหละ เอ็น เจ ฉันซื้อมาแล้วแบบว่า Chest โอ พี Chest มันเป็นสีทองอะ
อุ้ยไหนลองเปิดได้เดี๋ยวรอฉันก่อนฉันกำลังจะถึงบ้านแล้วฉันอยากเห็นอ่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันรอเลย
อามานี่แล้วไหนเขาดูหน่อยไหนลองเปิดดูดีว่าจะได้อะไรอ่ะ
ได้เลยแต่ขอกินข้าวก่อน
โอ้ยฉันก็หิวเหมือนกันเอาล่ะไหนอยากรู้จริงๆว่ามันได้อะไร
โอ้เธอเอาเนื้อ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 มาด้วย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันซื้อมาเอ็นเจเมื่อกี้นี้ฉันซื้อมาเดี๋ยวก่อน
อะไรชิกกี้ ป้าบเขาให้โห ฮะ
เฮ้ยเธอเปิดชิงเปิดก่อนหน้าฉันได้ไงเนี่ย
อ๋อ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวกวาง
เฮ้ยกู
โอ้ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี้อะไรเนี่ย
ไม่ประเด็นคือคือมันมันเปลืองเงินนะชิกกี้เพราะว่ากล่องดำก็ได้เจ้านี่เหมือนกันนะ
เฮ้ย หรออ๋อแต่ว่าฉันฉันสามารถเปิดได้อยู่นะเนี่ยเหมือนว่าซื้อคนหนึ่งแล้วจะเปิดได้หลายหลายคนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ทุกคนได้หมดเลย โอ้จะรู้ลองไปเปิดดูสิจะรู้อาจจะได้ของดีก็ได้นะ
เดี๋ยวฉันลองเปิดดูชัวร์เอ๊ะ what what
เป็นไงได้อะไรอ่ะ
ได้ดาบเลเซอร์ธรรมดามาเนี่ย เอ็น เจ
โอ้ยเปลืองเงินสุดๆไปเลย
มันโอ พี ตรงไหนแล้วเนี่ยไหนเจ้านูบลองเปิดดูซิว่าจะได้อะไรโอ้โหเจ้านูบเปิดมาแล้ว เอ็น เจ
ได้อะไรอ่ะ
ได้ปืนเลเซอร์ปืน
โอ้ หนีไม่พ้น
ปืนเอเลี่ยน เจ้านูบหนีไม่พ้นปืนเอเลี่ยนจริง
โธ่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นเอเลี่ยนอยู่ดี
ๆเฮ้ยแต่มันกระจอกไปหรือเปล่าเนี่ยเซ็งชะมัดเลย
โอ้ วางวางวางเฮ้ยอย่าเข้ามา แล้วทำไมเข้ามาถึงตรงนี้ได้เลยอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ้าวเอ๊ะ
เอ้า ชิกกี้นายมันติดตัวนาย
เกมนี้มันมีอะไรแปลกๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คุยกันนั่นน่ะสิตัดไม้ดีกว่าอยากครับได้นี่จังเลยอ่ะสิ่งที่เรียกว่าหม้ออาหารขาดเท่าไหร่
โหแล้วถุงแบบไม่จำกัดของเธอนี่มันขี้โกงจริงๆนะเนี่ย
ก็แน่นอนอยู่แล้วชิกกี้ครับไปแล้วล่ะเอาละวางไว้ตรงนี้เอ๊ะทำไมหม้อมันเหมือนจมดินมีแต่ฝาหม้อไม่มีตัวหม้อ
ไหนอะ
นี่ไงเอ้า
วางเลยเอ็น เจ อ๋อ
มาเฉยเลย
นี่ไงโอ้นี่ไม่ว่าเราจะล้มไปตรงไหนก็เจอแต่กล่องดำนะเนี่ย เอ็น เจ
ไม่ใช่นะสิก็เพราะว่าฉันซื้อมายังไงล่ะ
ฮะอ๋อที่เจอกล่องดำเยอะๆนี่คือเธอซื้อตอนต้นเกมมาใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วจะซื้อลัคกี้แบบว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้โห ไม่แปลกใจทำไมเจอแต่กล่องดำ
นายเจอกล่องดำอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วอ่ะเดินเดินอยู่ก็เจอแบบว่าใกล้ๆแคมป์เลย
โอ้ยนายต้องบอกฉันด้วยนะเพราะว่าฉันอยากไปเปิดกล่องดำเหมือนกันได้มาแล้วโอ้โหกินซุปแล้วสดชื่น
สดชื่นเลยนะ
สดชื่นเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะไปไล่เก็บของให้เต็ม map เลยทั้ง map เลยอะกลับมาทีนึงน่าจะมีของเต็มเลยมั้งเนี่ยฉันว่า
นั่นสินะเธอไม่จำเป็นต้องกลับมาถ่ายของด้วยอ่ะ ปืนปืนก๊อกโอ้โหอย่างอย่างแรงเถื่อนสุดๆไปเลย
อันนี้แคมป์เต็มแล้วเหรอ
แคมป์เต็มแล้ว เอ็น เจ เลเวลหกแล้วอะ
โอ้
ไวใช่ไหมล่ะ
หน้าตามันไม่คุ้นเฉยๆปกติเลเวลหกแคมป์มันจะสูงอะ
นั่นสินะ map มันแคบกว่าปกติหรือเปล่า
เอาละยัดเข้าไปให้หมดเลยแล้วกัน
แต่เราเปิดกล่องดำมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่เห็นได้ขวานหรือเลื่อยเลยนะเนี่ย
เออก็นั่นน่ะสิ
อุ๊ยเดี๋ยวนะโอ้โหเอาปืนก๊อกมายิงหมีแล้วฉันตอนนี้
เป็นไงยิงแรงครับเปล่า
ยิงไม่แรงแต่ยิงรัวสุดๆเลย เอ็น เจมันสุดๆ
ทำไมนายไม่ใช้อาชีพของนายนายเป็นไม้ไทสันนะนายต้องใช้มือสิ
โอ้จริงด้วยฉันจะต่อยหมีตายหรือเปล่าไหนลองดูนี่โอ้โหต่อยหมีทีครึ่งหลอด
อุ้ย อย่างแรงเลยอ่ะฉันน่าจะเป็นไม้ไทสันด้วยนะเนี่ย
อืมนี่โอ้โหเรียบร้อยไปไง
อิจฉาเลย
แต่ว่าหมีต่อยฉันก็เกือบครึ่งหลอดเหมือนกันนะ เอ็น เจ
โอ้ยแต่ก่อนอื่นเลยมีใครเจอไฟฉายไหมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเหรอปกติเกิดมามันจะเจอหอคอยอยู่แถวๆนี้เจอทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่เรียกว่าไฟฉายพวกเราใช้ชีวิตกันยังไงเหรอตอนกลางคืนน่ะ
<laughs> เหมือนกวางมันไม่ค่อยโหดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยหมายความว่าแคมป์เด็กก็อาจจะเป็นกล่องสีดำสินะ
อ๋อจริงด้วยนี่เราวิ่งมายังไม่เจอเด็กเลยนี่นะ
ใช่แล้วโอ้ยเจอเจ้าพวกนี้ด้วยอ่ะขอสักทีเถอะโว้ยไม่ตายแฮะอืมฉันเจอเด็กแล้วเนี่ยฉันกำลังอยู่หน้าแคมป์เลย
โอ้ฉันก็เหมือนกันไม่รู้เด็กคนที่เท่าไหร่
โอ้ยนี่กล่องธรรมดาแต่เป็นว่ากล่องธรรมดาดูแลกว่ากล่องดำอีกนะเนี่ยไฟฉายไหมไม่ใช่
อ๋อฉันเจอแคมป์เด็กแล้วเป็นเด็กคนแรก
โอ้แล้วเด็กที่ฉันช่วยอยู่นี่เด็กคนที่เท่าไหร่กันคนแรกไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะอันนี้มากวางเอ๊ะไม่ใช่กวางหมาสีปลอกคอสีแดงนะ เอ็น เจ
ฉันก็หมาปลอกคอสีแดงเหมือนกัน
เอาเฮ้ย
โอ้ยมันยิงได้รัวมากเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยอย่าไปไหนเออดับมาแล้วบอกเลยว่าหนังเยอะมาก
อ๋อของฉันเป็นกุญแจสีน้ำเงินอาจจะเป็นคนที่สองก็ได้
เออ ชิกกี้ฉันเข้าไปช่วยเด็กไม่ได้อ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
มันมีกำแพงติดบังอยู่อ่ะ
เอ๋กำแพงติดบังอะไรของเธอ
นี่ไงมันแบบว่ามันติดแต่มันเข้าไปไม่ได้
อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า เอ็น เจ
เอาอีกฝั่งหนึ่งเหรอไม่เข้าใจอ่ะก็ฉันเดินเข้าประตูเข้ามานี่นะ
เอ๊ะ เอฉันเข้ามาช่วยได้ปกตินะเป็นเจ้าเด็กคาเคนนะเอาแหละมาคาเคนคิดเดี๋ยวฉันลองไปหาเธอดูแล้วกันแต่ขอกลับแคมป์ไปกินข้าวก่อนตอนนี้หิวมากโอ้ยซวยแล้วฉันหิวข้าวไม่นะฉันกำลังจะตาย
โอ้ยที่บ้านมีกับข้าวนะจิกกี้
เฮือ
โอ้ยโหดขนาดนี้ยังจะตายได้ลงคอ
มีใครมี bandage หรือเปล่าอ่ะ
ฉันมีนะชิกกี้ฉันยังช่วยเด็กไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวฉันไปช่วยนายก่อนก็แล้วกันมันมืดมากเลยตอนนี้ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยนายไปตายอยู่ตรงไหนกันนะ
ฉันอยู่ที่แคมป์เลย เอ็น เจ ตายหน้าแคมป์ <laughs> อุ้ยฉันเห็นมาแล้วเห็นเห็นกระเป๋าลอยมาแล้ว เอ็น เจ
เออโอ้โหของอะไรเต็มไปหมดเลยฉันลากนายลงมาก่อนก็แล้วกัน
บอกฉันของเต็มกระเป๋าถ้าเธอตายทีนี่ของไม่ทะลักออกมาล้น
อืม
<laughs> ล้นเลยเหรอ
เป็นไปได้นะชิกกี้อ้าวเฮ้ย bandage ฉันก็นี่ไงฉันมี bandage ฉันถืออยู่นี่ใช่ bandage ไหมเนี่ยอ๋อต้องถือ bandage ถึงจะชุบได้ด้วยนะ
โอ้โหตกใจแล้วนึกว่าฉันจะไม่ฟื้นซะแล้วสิเนี่ยเอามานี่เลยเด็กเด็กคาเคน
อาฉันได้เจ้านี่มาด้วยเจมแดง
โอ้เจ๋งแจ๋วแต่เหล็กเราเนี่ยได้มาเยอะมากเลยนะเนี่ย
โอ้ <laughs> อย่างเยอะแต่ไม่ค่อยมีไม้เลยนะ
นั่นสิขวานก็ยังไม่ได้
ชิกกี้นายอย่าลืมกินนะเอาล่ะเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ฉันจะเอาอุ้งเท้ากระต่ายมาแลกสักทีฉันยังไม่ได้อุ้งเท้ากระต่ายเลย
นี่ไงคุณลุงมาพอดีเลย เอ็น เจ
หาอุ้งเท้าก่อนชิกกี้ไม่มีแฮะอืมโอ้ยไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวนะฉันลองเอาของมาแลกดูเนี่ยมันมีของแปลกๆให้แลกด้วย เอ็น เจ
อย่างเช่น
เอ็ม โฟร์ เอ วัน หรือ อาร์ พี จี
What
อ่ะลอง อาร์ พี จี ก่อนเลยไหม
เออก็ดีนะ
ชื่อลองแลกมาสิคุณลุง
การใช้ชีวิตมันมันลำบากมากหรอฉันอยากรู้จริงๆเลย
โอ้โห my god เอ็น เจ อาร์ พี จี จริงด้วย
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วยิงแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
เธอจะลองดูไหมอ่ะฉันให้อ่ะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวฉันลองแลกดูก่อน
แล้วก็มีให้แลกเพิ่มตรงนี้ด้วย เอ็น เจ นี่สองอันนี้เลย
เพราะฉะนั้นฉันจะใช้ อาร์ พี จี
อาร์ พี จี เหมือนจะเป็นต้องเอาหนังหมีมาแลกเลยนะ
ไม่มีหนังหมีแล้วอ่ะ
งั้นเธอเอา อาร์ พี จี นี้ไปลองใช้ก่อนก็ได้
โอ้ยได้เลยแหมก็เกรงใจอยู่หรอกนะแต่ว่าไหนๆก็พูดมาขนาดนี้แล้ว
ไหนลองยิงดูซิฉันอยากเห็นละ
อืมแล้วลองดูเลยนะชิกกี้
อ่าเธอจะยิงใส่อะไรอะ เอ็น เจ
นู่นหมาตรงนู้นแล้วกัน
หรือจะต้นไม้ไหมเอาหมาตรงต้นไม้นั่นแหละ
หนึ่งสองสามตุ้ม
โอ้ โหโอ้โห โอ้โหเละเป็นซาก
<laughs> อุ้ย ไม่เหลือเลย
อาร์ พี จี ของจริงแน่นอนอันนี้
ของแท้เลยอันนี้
เจ๋งแจ๋วเธอไปล่าหมีแล้วเอาหนังหมีมาคืนให้ฉันเลยนะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันมาตอนนี้ฉันมีไฟฉายแล้วด้วยเฮ้ยฉันเริ่มไม่เจอกล่องดำแล้วนะชิกกี้
เอาแหละเดี๋ยวฉันจะลองไปดูตรงไดโนคิดดูนะว่าเป็นยังไงอะ
โอเคมันเข้าไปไม่ได้อะชิกกี้
เดี๋ยวครับเข็มทิศมาให้ด้วยตอนนี้
โอ้ยบ้านนี้บ้านถูกบุกนี่นะเสียงมันอยู่แต่แถวนี้เลยโอ้ยตกใจหมดเลยชิกกี้
ฉันเอง เอ็น เจ
มันจะดีนะถ้ากระเป๋ามันเรืองแสงด้วยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหจริงด้วย เอ็น เจ อย่างที่เธอบอกเลยเหมือนมันจะเป็นบั๊กแผ่นดินนะเนี่ยจริงๆมันไม่ควรจะมีแผ่นดินตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว มันเลยทำให้ฉันไม่สามารถจะไปช่วยเด็กได้อ่ะ
อ้าวงานเข้าแล้ว เอ็น เจ ฉันขังตัวเองไว้ข้างใน
เออ
เออซวยแล้วช่วยด้วย <laughs> โอ้โหอะไรกันล่ะเนี่ย
โอ้ยเข้าไปติดข้างในนั้นซะได้ตอนนี้ฉันไม่กลัวใครอีกแล้วเพราะว่าฉันมี อาร์ พี จี และฉันจะกลับบ้านไปทีเดียวในตอนที่กระเป๋าฉันแบบว่ามีสักล้านอันเฮ้ยโอ้โหเจอแล้วเจอโจทย์เดี๋ยวรอเช้าก่อนอุ้ยแต่เช้าอีกตั้งหนึ่งนาทีเนี่ยแอบก่อนละกันเฮ้ยโอ้โหมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนกลางคืนมันมืดนานนะชิกกี้ทำไมตรงนี้มันไม่เติมไฟฉายให้ฉันน่ะเฮ้ยส่องอยู่นะเนี่ยโอ้ย
ประเด็นคือในตอนนี้ฉันยังออกจากตรงนี้ไม่ได้เลย เอ็น เจ
ยังอยู่
ใช่แล้วฉันหมดหนทางจริงๆ
โอ้ยแล้วฉันจะช่วยยังไงนะต้องฆ่าตัวตายเหรอชิกกี้
เธอคงต้องเดินเออโอ้โหเดี๋ยวแล้วแล้วกวางมายังไงเนี่ย
โอ้ <laughs> แล้วกวางพังประตูเข้ามาได้ไหม
กวางก็เข้าไม่ได้เธอคงต้องเดินมาเปิดประตูให้ฉันแล้วแหละ
ประตูยังไงอะจะไม่มีกุญแจสักหน่อย
เดินมาที่ประตูแล้วกด E อ่ะ เอ็น เจ
อ๋อมันเปิดได้เลยเหรอมันเปิดแล้วก็ปิดประตูได้ด้วยเหรอ
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าฉันเปิดจากด้านในไม่ได้อะเศร้าใจจริงๆทำไมต้องมาติดคุกกวางตรงนี้ด้วยโอ้โห
แล้วไม่ใช่มีกวางอยู่ด้วยเหรอชัดเจนเลยเฮ้ยมันพู ย
เฮ้ยกวางตัวนี้เปลี่ยนเป้าหมายแบบว่าทันทีเลยเหรอเนี่ย
เปลี่ยนไวมากเลยโอ้เช้าแล้ว
ช่วยฉันด้วยเอ็นเจเปิดได้ไหม
มันไม่ได้นะชิกกี้
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้แล้วนายจะฆ่าตัวตายแล้วล่ะ
โอ้โห ฆ่าตัวตายฉันก็ตายตรงนี้ไม่ใช่หรือไง
ก็ใช่ฉันก็ดึงนายออกมาไงน่าจะได้หรือเปล่า
อย่างนั้นเหรอโอเคงั้นลองดูก็ได้อะ
มันน่าจะเก็บศพเพื่อนเข้ากระเป๋าได้นะเนี่ย
เฮือ
เออในขณะที่ฉันชุบนายขึ้นมาเนี่ยนายลองวิ่งออกไปข้างหน้าดูนะดิ
ได้เลยฉันจะลองดูจื๊บปุ๊บอ้าวเฮ้ยมาเกิดที่แคมป์
อ้าว
โอเครอดไปโอ้โหฉันนึกว่าต้องติดอยู่ในนั้นตลอดกาลซะแล้ว
โอ้ยเจอกล่องดำขอเปิดสักหน่อยสิว่ามีอะไรโอ้ยหมาอย่าเพิ่งมาใจเย็นๆก่อนมันมันดีตรงไหนมันก็เหมือนกล่องธรรมดาที่ใส่แบบว่ามันใส่ชุดเป็นกล่องดำมาแต่กล่องข้างในก็กระจอกอยู่ดีอะ
เฮ้ยโดนหลอกขายแล้วแหละฉันว่า
น่าจะใช่นะเอาละชิกกี้ฉันเจอหมีแล้วเดี๋ยวฉันจัดการ อาร์ พี จี สอยหมี ปุ้งไม่ตายอืมเรียบร้อยได้นางหมีมาแล้ว
โอ้โหนี่เอา อาร์ พี จี สอยหมีเลยเหรอ
ใช่แล้วเอาไปคืนนายยังไงล่ะ
เจ๋งแจ๋วได้หนังหมีแล้วเหรอ
ได้มาแล้ว
ไวเวอร์
แล้วก็เจอกล่องดำที่แบบว่าดำปลอมด้วยป้าโล่อีกแล้วใครจะไปใช้โล่ตั้งหลายอันกันบ้าหรือเปล่า
กล่องดำเต็ม map เลยเปิดแบบเพลินๆโอ้โหได้ปืนเลเซอร์ไม่พัก
เหมือนเก็บกดที่ผ่านมาไม่ค่อยเจอกล่องดำรอบนี้ได้เจอกล่องดำแล้ว อาร์ พี จี ยิงซ้ำปุ้งตามด้วยนี่ปืนประทัด
ปืนประทัดปืนก๊อกไม่ใช่เหรอปืนประทัดอะไรของเธอ
ปืนประทัดชัดๆเลยได้หนังหมีมาอีกแล้วนะเนี่ยโอ้โหตรงนี้เยอะชะมัดเลยอ่ะ
และหนังสัตว์แต่ละอย่างที่แบบว่า drop ง่ายสุดๆไปเลย
ใช่แล้วอย่างง่ายเลยเสียงอะไรอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะฉันได้ยินเสียงปืนประทัดอยู่แถวนี้เธออยู่แถวนี้แน่เลย เอ็น เจ
ใช่แล้วฉันอยู่แถวๆนี้แหละโรงพยาบาล
โอ้ <laughs> ฉันเห็นแล้ว เอ็น เจ
เป็นจากไหนอ่ะ
เห็นจากถุงเธอลอยผ่านไปแวบๆเมื่อกี้นี้เธอลองถือถุงขึ้นมาสิ
โอ้ เป็นแบบ แป๊บนึงนะชิกกี้ถุงของฉันนี่มัน
อ๋อเธอเข้าไปในนี้เธอเข้าไปในนี้สินะ
ใช่แล้วเนี่ย
แฮ่สวัสดี
เอออุ้ยทำไมตรงนี้มันถึงเยอะจังเลยอ่ะ
มีโรงพยาบาลเยอะขนาดนี้นี่แปลกๆอุ้ยอุ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมี
โอ้ยหมูหมูหมูอะไรหมีหมี
เอ็น เจ ไม่ใช่หมูเอาดิแต่ฉันยืนแทงให้เอามันไม่สนใจฉันเลยยิงเลย เอ็น เจ ยิงมาเลยยิงฉันไปพร้อมกับมัน
โอ้ไม่เห็นเลย
เอื้อเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังนั่นคืออะไรเพื่อนนายเหรอ
เพื่อนฉันเองชื่อกวาง
สุดยอดเลยเออเจ็บตาไปจ้าหมาก็เยอะเหมือนกันนะน่ะชิกกี้โอ้โหตามเพียบเลย เฮ้ย อุ้ยโอ้จุกจุกจุกอืมหลบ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 หมา
เฮ้ยทำอะไรของเธอ
เป็นทาซานแล้วเนี่ยตอนนี้ฉัน
โอ้โหเล่นเป็นสไปเดอร์แมนเลย เอ็น เจ
สุดยอด
ตอนนี้ฉันจะมาเผชิญหน้ากับเจ้ากวางอยู่ในคลินิกโรงพยาบาล
อีกแป๊บเดียวก็เช้าแล้วชิกกี้อดทนไว้นะ
แป๊บหนึ่งโอ้โหเป็นนาทีเลยนะเนี่ย
เป็นการมืดที่นานมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะเจ้ากวางมันตีทะลุกำแพงได้ด้วย
โอ้ยได้ยังไงกันยิงกวางได้ไหมชิกกี้ฉันอยากรู้จัง
เอา อาร์ พี จี ยิงกวางดูเลย เอ็น เจ ดูซิจะได้หรือเปล่า
โอเค
เดี๋ยวฉันถือโล่รอนี่
ตุ้มเป็นไง
โอ้โหยิงซ้ำไปเลยยิงซ้ำอีก
มันตายไหม
มันไม่เป็นไรเลยอ่ะ
แล้วมันจะมันมันจะไม่ตายมันก็เปลืองละสิเอามาเลยชิกกี้โอ้ยไม่น่าพูดเลย
เฮ้ยเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
เห็นไหมเนี่ยว่าฉันถือไฟฉายอยู่เนี่ยเออนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเอาล่ะฉันพาเพื่อนมาหาแล้วชิกกี้
ไม่แล้วฉันไปแล้วฉันไม่อยู่แล้ว
เอาล่ะชิกกี้ฉันแลกของดีๆมาด้วยล่ะ
ของดีๆหรอคืออะไรอ่ะ
รี เอ็ม โฟร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอ็ม โฟร์ นี่มันคือ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ที่ฉันคิดหรือเปล่า โอ้
ใช่แล้วเดี๋ยวลองกราดยิงดูเลยแล้วกัน
โอ้ my god เอ็ม โฟร์ เอ
โอ้ โหดมากโอ้โหย
เท่เกิน เอ็น เจ
ไปงานบอกแล้วมันโหดนะเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสารกระต่ายมากเลยเมื่อกี้นี้
เอากระสุนหมดแล้ว
เอาเฮ้ยโอ้โหกระสุนแบบน้อยมากเลยอะ
โอ้โหจบแล้วอย่างนี้
โอ้แต่ว่ายิงยิงโหดมากยิงยิงมันมากเมื่อกี้นี้
ใช่แล้วแล้วนี่กระเป๋าของฉันฉันลองเก็บมาเล่นๆตอนนี้ในกระเป๋าฉันมีเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่เหรอ เอ็น เจ
หนึ่งร้อยชิ้น
โอ้โหสมกับเป็นของแบบกระเป๋า infinity
ใช่แล้วแล้วก็ใส่ได้มากกว่านั้นด้วยนะเนี่ยใส่ได้เป็นล้านชิ้นก็ยังใส่ได้เพราะมัน infinity ยังไงล่ะ
โอ้โหเก็บของได้ไม่จำกัดอย่างโกงเลยอะ
โอ้โห สุดยอดถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ
เออแล้วเจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับน้องๆทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
บ้า บุยเอ้ยเจ้าหนูถือ อาร์ พี จี
<laughs> เอ็น เจ ฉันอยากเห็นน่ะเอาของออกมาทั้งหมดเป็นยังไงอ่ะ
ได้เลย
อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โอ้ my god โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวล้นล้นล้นโลกแล้วเอ็นเจเอ็นเจ
ร้อนร้อนโลหวย
ล้นแล้วล้นแล้วเอ้ย
ร้อนอะไรอะมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
เอ้ยจมแล้ว เอ็น เจ ตอนนี้จมของแล้ว
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยโอ้โหฉันฉันกำลังจะหมุนตัวปล่อยของให้หมดแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะไม่มีพื้นที่แล้ว
โอ้พวกเราจมของแล้ว เอ็น เจ
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย